ค่ะ
นิดหนึ่งนะท่านโฆษกนะครับ คุณอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าท่านนายกลุงตู่นะ
ค่ะ
ได้กำชับและก็สั่งการให้เดินหน้า
อืม
แผน3พื้นที่7มาตรการ
ค่ะ
3พื้นที่7มาตรการ
อืม
รับมือสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 ของประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องในทุกมิติอยู่แล้วทั้ง ระยะสั้นระยะยาว
อืม
รวมทั้งสั่งการให้ประชาสัมพันธ์สื่อสารให้ ความรู้ความเข้าใจแก่พี่น้องประชาชนในการป้องกันตนเอง นะ คุณอนุชาบอกว่าสถานการณ์ขณะนี้ที่มีความรุนแรงเกิดจากภาพรวมของพื้นที่
อืม
ทั้งพื้นที่เมืองพื้นที่เกษตรและพื้นที่ป่า ประกอบกับสภาพอุตุนิยมวิทยาที่ไม่เอื้อต่อการกระจายตัวของฝุ่นละออง
ค่ะ
และเป็นช่วงรอยต่อของฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน สภาวะอากาศนิ่งลมสงบ
อืม
ส่งผลต่อการสะสมของฝุ่นละอองในบรรยากาศ
ค่ะ
อันนี้ภาษากรม ควบคุมมลพิษเลยนะนี่
อืม
ทำให้ระดับฝุ่นละอองมีค่าสูงขึ้นอีกทั้ง อุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าปีนี้ความแห้งแล้งมากกว่าปีที่ผ่านมา
อืม
จึงเป็นปัจจัยเสริมทำให้ PM 2.5 อาจจะมีความรุนแรงมากขึ้น
ค่ะ
นายกจึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานของภาครัฐ ที่เกี่ยวข้องได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง
อืม
ประมาณนี้
ค่ะ